ขอบคุกค่ะบทุี่ะสคนเาักกระคอกรสีสดีนะคะพี่น้องช่าสมุทรสาครและกับพี่น้องทีมาให้กำลังใจตะไก่ต่ไกเดินนะคะนักเอกเช่าเก็ดเกีิงจีน้องยุกดีเพิ่ประกาศความมี ขอบคุณหลายๆนะคะถูกกำลังใจจากพี่น้องแล้วก็ถุกความงงยายที่ส่งมาเด้อยนะคะขอบคุณทุกๆความรักเลยนะคะขอบคุณทุกความรับก็แพงทุกการสปอร์ตทุกหุ้นสนับสนุนจากพี่น้องค่ะบันีกับอาการใครก็ดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องตัวกับนั่งแยวัดกับไอ้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกแห่งใจสำคัญกับหลายๆด้อพี่น้องขอบคุณที่ซื้อมาจองตัวเข้ามาให้กำลังใจหมอรําเสียงยกปีที่สามสำหรับคำขึ้นนี้ค่ะขอเสียคนอีสานนะจ๊ะ ขอเนี่หลุดน้องด้ไปไปเ่อกี้ก็ที่ไรับษเเี่ยหลุดเปน้อง